เออเอาข้างๆกันไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะพบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้
เออเอาไปไว้ คนเชือดคอหมู
วันนี้
กระเด้าเดิม
คุณแม่ทำอะไรจ๊ะ
เชือดคอหมู
คุณแม่
เชือดคอตัวเอง
ตำบักแตง
อือตำหมักแตง
พอๆกันเลย
ภรรยาสุดแสนจะที่รักของหัวหน้าจรยนะ
อัน
เจ๊ผึ้งครับ สุดยอด
เป็นวัด
นะ
เป็นวัดกินตามๆจักหน่อย
โอ้อยากกินตำแตง
เอ้าใส่ถั่วด้วยไหมนี่
อ่าที่จอดก็ไม่จอดเด้อกะเพราแห้งหมดแล้วเนี่ย
ใส่ถั่วน้ำบ่ มีถั่วน้ำนี่ถั่ว
แกะแกะไม่ออกเลย
อ้วนตัวเองจอดรถตากแดดอะกะเพราเกรียมหมดแล้วเนี่ย
ไปหาเอาไหม
อยากร่มหรอ
ฮะ
เผาเยอะๆตามทางอ่ะผม
อันนี้ เมียพี่ตั้มเก็บยัดมา
ถ้ายิ่งไอ้ไอ้ตรงไอ้เกเมนั่นด้วยเอามาผัดไก่ไก่บ้านอ่ะโอ้ ยอดเลย
อยู่ตรงไหน
ไอ้ตรงเกเมน่ะ
ตรงข้ามเกเมมันจะ
ที่เมียไหน
ตรงข้ามเกเมอ่ะมันจะมี
เป็นสวนมัน
อุ้ยทำไมมะเขือเยอะแท้
ตามไปถือกัน สูกินน้ำบ่นี่
กิน
กินแล้วเนาะคุณแม่
<laughs>
เลยยันตามลายกระเบือ
โอ้ มีเป็นตันเลยนะนี่เจ๊ผึ้ง เยอะแยะเลยเอามาฝากนำ
บอ
เก็บไว้
นั่นเด้ต้น
บอ มีแล้วผุนโต
นี่บักเขือ
อันอันนี้เขาเรียกกันตรุด
กันโตรด
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
อืม
บักกล้ามปู แม่นบ่
นี่กามปูมันลูกเล็ก
บ่แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกยังฮะ
บ่แม่นบ่
บักเมา
เออบอกเมา
โอ้ บักจุก
ไม่เคยรู้จักด้วยนี่เพิ่งมารู้จักตอนมาอยู่นี่แหละ
นี่เด้
อันนี้กันตรุด
กันโตรด
เออเขมรมันกันโตรเต็มเต็มเลย
นู่
บุกกันตรุด
ไหนหัวหน้าโจ๊กซิมให้เบิ่งไว้ เจ้า
เออถ้าเขาจะ
มันสมบ่เนี่ย
ฮะ
มันสมบ่
อืมมันเป็นสีชมพูชมพู
บ่
มันผสม
เออ เคเคเค
ดอกชมพูก็ดำดำ
อืม
ม่วงม่วง
มันสีม่วงๆมัน
มันบ่
อันนี้เราเอาไปทางหยวงปุ๊บ
ผสมครับ
มันผสมบ่
เราดูดออกอย่างแบบ
โอ
เอาเอาเอารูดรูดเลยเบิ่งรูดทั้งทั้งก้านไหมรูดทั้งก้านเลย
้ มัน
เออ
เออ
อู้ อู้
เดี๋ยวปากดาวเลย
อ่าเป็นจังไง
อาปากข่อยเทน้ำปลาใส่
<laughs> เป็นจังไง
อืม
อือคือยัง
รสชาติเนี่ย ถ้าใครดูแล้วน้ำลายไม่แตกนี่ผมไม่เตะ
<laughs> แม่งรูดไปทั้งยวงเลย <laughs> เอาไปทั้งซัดไปทั้งยวงเลยนะพี่น้องเอ้ยแสบหลาย
อื ม
มันไม่ออกจมูก
ข้างในจร
อืม
อู้ชอบเอาเอาพวกใหญ่ๆพวกใหญ่ๆ
อะไรไม่อร่อยก็ดูครับออกจมูกก็ไม่น้องเลย
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขี้แตก
อืม
อืม
ใครได้ดูครับน้ำลายแตกแน่นอน
<laughs> แตกแน่นอนเลยสมบ่
ฮะ
สมแขววะ
ผสมแล้วเขาอื่นบักเมา
บ่สม
มีหลายซื้อเลยวะ
ผสม
เออเมา เมียเจ้านี่เนาะแค่ทาซับบักแตงซื่อๆก็งามเนาะโอ้ยต้องภูมิใจเลยเนี่ย
เป็นแต่ไหนแม่ฝรั่งเป็นเอาผัวฝรั่งได้อยู่เนาะ
นี่เด้ฝรั่งรัสเซียเลยเนี่ยจะหูจังยัง เบิ่ง เนี่ย
แซมกินขนมอย่าพูดมาก
โอ้ครับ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 
แซ่บมาเลยยัดปากแซ่บ
ครับ เริ่มเริ่มยัดปากแล้ว
เริ่ม
พูดเยอะเกินนะพี่น้อง
เริ่มแล้ว
เริ่มเยอะเกินแต่เจ๊ผึ้งก็จะตาขวางนะ
โทรไปหานางกินเหมือนเอ้ยมันเสียงไอ้แซมเลยมันชอบพูดแบบเออเออเอออย่างเงี้ย
อืม <laughs> ตะตุงมาไหม
โอ้เขาพาลูกสาวเขาไปเที่ยวคุณชายมูน
อืมไปโลด คือเนี่ยมีความสุข
อืม
ปล่อยเขาไปเถอะมันเนาะ
อืม
ไปเที่ยวไม่ได้ตังค์หรอแซ่บอยู่ที่ได้วันละยี่สิบกว่าเหรียญหนอทำอะไรดอก
อุ้ยอีแซมได้หลาย
เดี๋ยวซื้อของมาฝาก
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เดี๋ยวเราเอามาให้ขึ้นหัวหน้าจดสองร้อยเป็นเอ้ยเดี๋ยวให้ให้ดอกเบี้ย
ไอ้ห้าร้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะคลิปละห้าร้อย
ป๊าด เจ้าคือเอาแพง
ถ้าคลิปนี้คืนหอดหมื่นคนเบิ่งนี่ยายผึ้งเอาห้าร้อย
โอ้ย
ตัดสินสัญญาให้เบิดเจ็ดสิบสามสิบ้เนี่ย
โอ ยเจ้านี่เนาะ
เออ เออเจ็ดสิบสามสิบ
ยังไม่จบไปเบี้ยมาหาเขาอีก
เดี๋ยว ยิง เราไปตอนนี้ทันไหมวะ
ไม่ทันแล้วแซมเอ้ย
ไม่ทันแล้วปะ
มึงลงไปครึ่งท้องแล้ว
ก่อนมึงจะวิ่งดูกูด้วย
อ่ะ อุ้ยซิมน้ำแซ่บปะ
แบบ
จ้า
ถ้าจะวิ่งอ่ะ ตัวไอ้สามสองศูนย์นี่
เดี๋ยวเขาเอาโจ๊ก
เขาย้ายไปไม่เกรงใจใครหรอก
ไปโจ๊กบ้านข่อยได้จังไง
แต่
เดี๋ยวเราพี่กันมาจะเป็นคนใช้บ้านให้ทำไงนี่
มาหาดู
บอกว่ารื้อบ้านสร้างไหม ว่าสิต้มที่นะได้ข้าวว่าสิต้มที่
อ๋อลืมบ้านไหนไหมเลย ลืมฟรีน้ำ
นั่นเลย
ห้องห้องน้ำอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ยันว่ามีคลิปนะ นู่น
ไปเลยไปบ้านพี่ผึ่งเลย
ในบ้าน บ้านพี่พึ่งอ่ะ
นารถขาวนั่นย่างตรงไปนารถขาวไปเห็นประตูมุดเข้าไปเลยมุดย่างเดียวไปเลยพ่อ
ย่างเข้าไปเลย ไปเลย
ไป
ไปกับพ่อ
ไป
มา
ไปไปเลย
อุ๋งอุ๋ง
ไปนารถ ไปสีตำรวจ
น่ารักอ่ะ
ไอ้ยา
ห้อยอ่ะ เจ๊ผึ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวผึ่งกระเบิงอยู่เด้อติ๊กตอกนะ
ไม่เนาะเอ้ยเจ้ากับมึงเยอะนะ เจ้าเขาไปติดตาม ติ๊กต็อก ไปยัง
บอกธุระอย่างสิไม่ต้องไปติดตามเธอ
ติดตามข่อยแน่
บอ
ข่อยกำลังดังเลยในโลกโซเชียลเนี่ย
เรื่องของเธอบ่เกี่ยวกับสัน
เออบ่ต้องบ่หลายเฮา
ถ้าสันบ่ดังเธอสิมานั่งทายสันติ
ดังเจนนี่ดังสุดละ
นั่นเห็นบ่สันยังบ่ต้องเบิ่งเธอเลยสันก็ยังดังเธออย่ามาบอกว่าเธอดังอีแซ่บ
อื ม
สี่เม็ดห้าเม็ด
<laughs>
หกเม็ดเจ็ดเม็ดแปดเม็ด
ได้หลาย
ใส่หลาย
เฮ้ยใส่ใส่เลยก็ได้ไม่ยังหรอก
บ่
กินเผ็ดๆเนี่ย
อุ้ยเอาเผ็ดๆเหรอ
อืม
เผ็ดแห้งมันกินบ่ได้เด้อสูมันสิเหลีย
แม่นบ่
อืม แค่หาเม็ดก็พอเยอะแยะ
โอ้มีทั้งอย่างเนื้อ ตำแตง
ตำแตง แซ่บบ่แซ่บก็สมมุติว่าแซ่บเนาะ
อืม
อืมสมมุติว่าแซ่บ
อันนี้น้ำตาลปี๊บ แม่นบ่
ตาลถุง
เออปิ๊บหม้องใด
มันปีบหมองไหน
อืมเขาเอิ้นน้ำตาลปี๊บ
ปิ๊บหม้องใด
น้ำตาลถุง
เออ
มันอยู่ในถุง
เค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 
โอ้ยเนาะ
นี่โอ้โห
ออกลงไปหลายมัน หวานแห้งกินบ่แซ่บ กินจักหน่อย โอ้บ่เอาดอก
โอ้ ปลาแดกนี่ไหม ไหนมาแต่ไสเนี่ยซื้อมาหรือเฮ็ดเองเนี่ย
ซื้อตัวเนาะ
แม่นบ่ปลาแดกบ้านใดเนี่ย
เออกลิ่นไหม
อู้หอมนะวะเจ๊ผึ้ง
อืม
หอม
เพียง
จักบาท
ไป
มีปลาแดกนี่นะ
บ่บ่จักบาทดอก
ใส่ตอนน้ำให้หัวหน้าจดกิน
โอ้ยคักแท้
อีหลีเพิ่นมักกินตัว
โอ้ยจะมาหูดีกว่าเมียเขาแท้
เพิ่นมักกินอิหยังคั่น
หืม
มักกินอิหยัง เออนั่นละนั่นละ
ตอนยังไง
เออตอนใหญ่ๆเพิ่นมัก <laughs> เพิ่นมักเพิ่นมัก
จะแม่นเนาะสู
โอ้มุดนาอยู่นั่น
ผู้ใด
สวย
เขาต้องขี่รถออกไปมาเลยใดมื้ออื่น
ใส่ไปเลยตอนนั้นล่ะเออ
เดี๋ยวมัน มันต้องมีตอนปลาเข็งนะ
โอ้บ้านด้วยอยู่
หอมดีเลยปลาแดก
อืมหอมหอมหอม
เอาไปกี่เดือนนี่ล่ะ
เออนั่นละ
แซ่บสุด อลังการ ต้องใส่หลายดอกไว้โอเค
มันจะเข้มบ่ ใส่หลายแซ่บหลายอู้ย
โอ้ยแซ่บอยู่เด้ล่ะเฒ่าเอ้ย แต่กินมากก็แซ่บแล้วเด้
เจ้ามานั่งนี่เบิ่งนั่งนั่งเป็นแบ็คเม่นะเฮ้ยแบ็คกราวแบ็คกราว
โอ้ยเนาะใส่น้ำปลาหน่อยนะ เปรี้ยวหวานเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
แซ่บ
จวด
จวดจ้า
เอานี่ฮะ
โอ้ยยายค่ะ
โอ้แซ่บแฮง
อืม แซ่บอยู่ไม่ยายเป็นหวัด
ได้เป็นหวัด
สามมื้อแล้ว โอ้ย
ต้อง
อันตอนเฮ็ดงานบ่มีไข้บ่มีหนาว
ถึงหัวหน้าจ้อยฉีดยายัง
บ่
คือบ่ถึก
ถึงกับหมอเค้นฉีดยา
โอ้ย ยามใดเพิ่นจะฉีดยาให้เจ้าเนี่ย
บ่
ฮะ
บ่ฉีด
บ่ฉีดบ่เป็นหยัง
บ่บ่ บ่มัก
บ่มัก
เออ
บ่มักฉีดยาบ่
บ่ไปอยู่นำกัน ฮักกันดีๆอุ้ยแม่มึง
อ๋อนี่ครับแตงครับ
ตำเก่งพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
นี่ครับ
เป็นบัดกระพองคืนอยากดอกว่า
อืม เจ๊ผึ้งนี่พูดได้หลายภาษานะ
อืม
โอ้นึกว่าแต่ใครเสียบ
ก็ ก็ไปจังไหน พ่อแม่ก็เขมรอยู่แต่ไปอยู่บ้านลาว
โอ้พ่อแม่เป็นเขมรอยู่บ้านลาว
แม่ แม่
บอกได้ทั้งละทั้งลาวทั้งเขมร
ก็เลยเว้าได้ลาวเขมรป้องไปไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
แม่นบ่ อู้ อู
บอกได้มุยมุย
้
บ่บ่มุยๆแล้วเว้าได้เบิดนั่นล่ะ
บอกได้หมดเลย
เออบัดยามด่าก็ไวคักโพดเด้
แก้ว
อีแซมมันพบพ่อมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้
ฮะ
ย
ยังนะ
อีแซมมันเคยพบพ่อมาแล้ว
พ่อพ่อยังโอ้ยผ่าน
เรื่องด่าเนาะ
ผ่านจุดจุดนั้นมาแล้ว
เลยรู้สึกว่าธรรมดาแล้วมั้ง
มักคัก
โอ้ยชื่นชอบ
ตามหาแต่หัวหน้าหัวหน้าผึ่งเลยโอ้ยบ่แม่น
เจ๊เพิงเจ้าด่าข่อยละติบื้อติโช
เจ้ผึ่ง มักคัก
พี่น้องเอ้ย
มักคักอุ้ยซิมเบิ่งซิมเบิ่งซ้ำนี่บ่
มันมันมัน อุ้ยสิเอาอย่างไร
เอ้า
ตำบักแตงซื่อๆ
แม่นบ่ เอาซิมเบิ่งอู้แซ่บบ่ หัวหน้าจ้อยเจ้าสิกปลาแดกกินเบิ่ง
เดี๋ยว
เด้อ
เอาน้ำตาลอีกหน่อย
ใส่ไปใส่ไป
มันต้องใส่
ยังบ่หวานบ่
ยัง ถ้าสิใส่ตอนใหญ่มันก็สิบ่ละลายนะสู ได้นะโอ้ยแม่มึงตกไปแล้วอันนึง ผู้ใดกินถึงอันหวานกะซ้ำเถอะเนาะสู
เออ
อืมกินน้ำกันนี่ล่ะ
กินนำกันนี่แหละ
บ่ได้ใส่ยาพิษดอก ใส่แต่ยาสันนี่
เฮ้ย มักคักเพิ่น
แซมเลย แซมหลุงตามบักแตงแซมหลุงตามบักแตง
อืมจะลงตำบักแตงไงจะมาหาซุมื้อเลยคัน
โอ
เดี๋ยว้ลงตำบักแตง
ย้อนหลงตามบักแตงแล้วบัดทัน เออก็แซ่บอยู่ดอกสู
อืม
แต่น้ำตาลบ่ทันละลายดีดอกเด้อ
เนี่ย
อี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  อืม บ้า
ผ่านมาแล้ว สิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีผ่านไปก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ใจคบกันมาสิบเจ็ดปีแล้ว
อืม สิบเจ็ดแล้วล่ะ
นี่ครับ
อยู่นำกันมาสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีไวเหมือนโกหก
อืม
ตามทุกวัน
เห็นว่า ย่า
เปล่า
ย่า
อย่าสิ
สู้ได้ยินบ่ เอฟ ซี สู้ได้ยินบ่ฮะ
อืม
สู้ได้ยินบ่หัวหน้าไว้หยังสารน่ะ
เอ้า
หือ
ก็ได้ยินเลยเนอะ
เออ
เออที่โท นี่ตาหมูหัวหนวกแต่เนี่ย
แง่
สิบเจ็ดปี
ปาดที่โท
สิบเจ็ดปี
ยายสิหนีไปเอาผัวฝรั่งเด้อ
เว้ย
พ่อกันอยู่พัทยา
ได้ผัวรัสเซียบ่มัก
ไปพ่อกันอยู่ พัทยาเด้อ
ป้าดเจ๊ผึ้งจะไปพัทยาแล้วนะพี่น้องคลิปนี้
พวกเก็บก็ได้สัตว์
ว้า อันนั้นแห้งหลายนะ
ไม่
อ่ะหัวไหนจ้อย
เอาข้าวสารไป
เอาไหม เอาไหมเจ้า
ข้าวสารหาหยังน้าก็ไม่ได้เฮ็ดนี่มาเอาให้ข้าวสาร
สวย
นี่มาเว้า
อืม อืม
เฮ้ย
สวยข่อยเบิ่งแน่ นะ
เอา
กิน
ตำแตง
ผู้ตั้งที่สิกินเบียร์มาสูดแล้วอู้
เจ๊
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้แซมฟัง
อย่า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 เพิ่งเปิด
เดี๋ยวจะไปถอยรถไม่นี่แหละ
เออ
เอออย่าเพิ่งเอาเจ๊เอากินตำแตงเอา
ก่อกวนก่อกวนก่อกวนคนทำคลิป
เออก่อกวนเนี่ย
เออเปิดมาลำตุ่มตุ่มตุ่ม
เจ๊ เอา กินตำแตงให้ข่อยเบิ่งแหน่เจ้าตำไหมเจ้าก็ต้องซิมให้ข่อยเบิ่งแหน่
เอา ตำแตง
เอาอีละ จัดเบิ่ง
นั่งมาเอาสองคน หาแน่รถ
สวยก่อน เอา
กินได้ละไม่เป็นยังหรอก
เอา ข่อยรอเจ้ากินอยู่นี่ <laughs> แล้วเจ้าคือตั้งท่าหลายแต่เอากินไหม
อืม อืมเดี๋ยวของมา
นายโจ้ยเอาสีกประเดี๋ยวให้ข่อยเบิ่งแหน่แล้ว
อืม สวัสดีจุดาเอ้ยสาย
เนี่ย
เต้
ทั้งลาวทั้งเขมรทีเนี่ย
เออเวียสเบิร์ด
อือ
ใส่นะสวัสดีนะเนอะ
อือ
เดี๋ยวจะแปลให้
อืม
แปลว่า
แปลว่ามันสวิต
โอเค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 ไม่ต้องเปย์หรอกคันเปย์ยังสั่น
แถวนี้มีพูดเขมรไม่เป็นด้วยนี่
อันนั้น อืม
มีคนพูดเขมรไม่เป็นด้วยนี่
นี่เนี่ยซุ้มเหล้าเนี่ย
มี
ซุ่มซุ่มลาว อาเลี้ยว
ไอ้นี่ มิน ผสม ลาวไอ้ ลาวอะไรนะ
เราคิดตัว
บ่ลาวไอ้บ้านไอ้น้องดุม
อืม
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 ครับ
แซ่บบ่
อืม
นั่งกินนะนั่ง
มาสิกินปลาแดกไหมเจ้าไหมเขาเอาปลาแดกให้เราไหม
บอ บอ
มันอาจจะ
อืม
จกออกเลยดิล่ะ
จกออกแค่หยัง
อืม
เอ้าจกออกขึ้นเลยดิล่ะ
โอ้
อืม
เริ่ม
แซ่บแห้งครับ
แซมเอาค่ะ
เอาข้าว
มื้อนี้ครับ
จกออกให้แซมมา
เอาข้าวไหม
ครับ
เอา
<coughs>
ไม่กินไปกินไป
หมูสามสันมีอยู่เลย
ทำชั้นก็มี
อร่อยครับสามชั้นก็มี
ไม่หมูอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
พอแล้ว เยอะแยะแล้ว
เออโอเคอะ
แซ่บครับผม
อยากกลับบ้านแล้ว
นี่ฮะ เรียบร้อยครับ
มันอยากกลับบ้านเราไม่อยากอยู่บ้านหรอก
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด
ใครบอกวะ
Subscribe ผมด้วยนะครับอ่ะ
ผู้ใดให้จบ
ครับ
กินให้เบิ่งก้อนกินให้เบิ่งก้อนกัน
บอ
อู้นี่นี่นี่ตอนบักใหญ่มันไหนจุ้ยจัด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 
ยังซ้ำใดวะ
นี่ดิ ซ้ำของเจ้า เอากินเบิ่ง
อืม
แซ่บ
เอ้ย
บอกบอกปลาแดงนี่ไหมซิมมึง
ฉันฉันใส่ตัวเดียว
นั่นละนั่นละ
ตัวเดียวนั่นแหละ
ตอนใหญ่ๆเลย
โอเคโอเค
เออ
นี่นี่สุกดีเลย
วิธีการฉีกปลาเด็กที่ถูกต้องนะฮะ
เอา ไหน เอา
เราต้องฉีกจากตูด
อ่ะ
สูตร
ฉีกจากตูดมัน
ใช่ครับ
เออเอาหางปลา
หางปลา
ฉีกจากตูดมันมาอย่างนี้แล้วมันก็จะ
โอ้ เออ ที่เด็ดนี่ก็ที่เด็ดเลย
อื ม อร่อย
<laughs> โอ้ สุดยอดนะพี่น้องหัวหน้าจร๊ยนี่ ชอบตรงนี้แหละ
การฉีกปลาเด็กที่แบบ ไม่ให้ก้างมันติด
เออต้อง
เราต้องฉีกจากตูด
ตูดอ๋อ นี่ครับการฉีกปลาแดกเลยพี่น้อง อื
อืม
มแซ่บบ่ล่ะ
มีข้าวเหนียวบอก
ฉันก็เจอผม
มีข้าวเหนียว <laughs> จะมากินปลาแดกครับข้าวเหนียว
ต้มเปื่อย
อืม
แซ่บคักเนาะ ไปครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมปัก
สวัสดีค่
ไปพบ
ตะไคร้ให้ตั้มกรีนด้วยนะครับ
ะ
อ่าเออ
เฮ้ยแซมวิ่ง
อ๋อ
บอกไม่เบิ้งเจ้าบอกไม่เบิ้ง
แซมวิ่งแซมวิ่ง
เจ๊มึงบอก
แมน
เออโอ้
มันจะติดลิขสิทธิ์ช่องเขา
อ๋อเนี่ย
ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย
บายบายแซมวิ่งเด้อแซมวิ่งแซมวิ่ง
ประตูมาดูคลิปนี้เหรอ
แก้วแก้ว
อืมแซมวิ่ง